แม่ใช่ไหมฮะ
ของ Britney Spears
คุณแม่มา
<laughs> คุณแม่
Britney Spears เนี่ยมาเมืองไทยตอนแรกกะจะเล่นประมาณรอบเดียว
ครับ
ปาเข้าไปสองรอบนะมีการเพิ่มรอบด้วย
ครับ
เดินทางมาไทยเมื่อ 3 วันที่แล้วพร้อมกับท่า Oh my God
ถูกใช่แชร์กันเยอะมากแต่เราว่าน่ารักดีนะ
น่ารักครับผม
ดูแบบเออ
ที่มีน้องเอาพวงมาลัยไปให้แล้วเขาก็โอ้
ใช่
นี่วันนี้จะมีคนไทยได้มีโอกาสไป Meet and Greet แบบใกล้ชิดสุดๆ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
กับบริตนี่เย็นนี้นะครับก่อนหน้านี้เขาไปออดิชั่นกันแล้ว
ค่ะ
มีการ lip sync ให้เหมือนบริตนี่ที่สุด กับงานชื่อ Audition to Win and Meet Win Meet and Greet with Britney Spears นะครับ
ครับ
ค่ะ
บริตนี่ตัดสินเองครับ
ครับผม
นะฮะ
อืม
กับทีมคณะกรรมการว่าใครจะได้เจอกับเธอนะฮะในเย็นวันนี้ได้มีโอกาสแชะภาพถ่ายรูป ทีเนี้ยเราได้เชิญสองท่าน
ครับ
นะครับ เขาบอกว่าคนที่เข้ารอบไปแล้วจะได้เจอบริตนี่หนึ่งในนั้นก็มีติช่าจาก The Face นะฮะวันนี้เราจะได้เชิญ
ครับ
และอยู่กับสองสาวที่จะได้เจอกับบริตนี่เย็นนี้ สองคนได้แก่คุณเอิร์ธออสการ์นะเป็นเขาเรียกแฟนพันธุ์แท้ออสการ์นะครับแล้วก็คุณแม็ก
ครับผม
แม็ก
กี้
แม็กกี้
กี้
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญนั่งนะฮะ
เชิญฮะ
เชิญนั่งเลยพักเหนื่อย
ก่อนหน้าเดี๋ยวต้องขออะไรมาปิดนิดนึงมีหมอนเหมือนอะไรหน่อยไหมฮะขอทีมงานนะครับ
พัดให้ค่ะ
อันนี้ไม่ต้อง
พัด
เป็นไงเหนื่อยไหมเอิร์ธ
นะคะไม่ต้องปิดค่ะอยากโชว์
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ่ะปิดหน่อย ครับผม
อ่ะปิดปิด
ปิดนะฮะ ปิดนิด
นี่
อันนี้ไม่ต้องปิดค่ะ
หนึ่ง นะโอเค
พลังงานมหาศาลมากคุณเอิร์ธออสการ์เนี่ย
เดี๋ยวเอิร์ธออสการ์มาโชว์เพลง Oops I Did It Again แต่ว่าใส่ชุด Toxic มานี่หมายความว่าไงฮะ
No คือชุดนี้เนี่ย ชุดเพชรเนี่ยบริตนี่เนี่ยขึ้นโชว์
<laughs>
VMA
อ่า
Oops I Did It Again ก็เป็นชุดเพชรเหมือนกัน
อ๋อเพลงนี้เหมือนกัน เหมือนกัน
อ๋
ใช่ ชุดนี้มัน
อ๋อ
อ
เป็นหนึ่งใน Iconic Outfit ของ Britney Spears
โอ้โห
แล้วชุดนี้ก็ถูกมาใช้อีกใน
ค่ะ
Toxic แล้วก็คอนเสิร์ตที่
ครับ
Las Vegas ในช่วงแรกๆ
นี่ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้เฉพาะออสการ์บริตนีย์สเปียร์ก็แท้มากเหมือนกัน
นี่รู้จริงอ่ะ ไม่เพราะอะไรเราถึงแบบชอบบริตนี่มากขนาดนี้คะ
ต้องบอกเลยว่าคือบ Britney Spears เนี่ยเดบิวต์อัลบั้มแรกนะฮะ ก็คืออัลบั้ม Baby One More Time เนี่ยในปี
ค่ะ
1999 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนูก็อยู่ประมาณม
อือหือ
.1 นะฮะตอนนั้นอายุประมาณ
โอ้โหมหนึ่ง
ขอช่วยเอิร์ธหน่อยนะ
13 อะไรคะ อ๋อ
ผม
ผม
ขอโทษนะ
โอเคอ่ะสวยแล้วสวย
ช่วย
เปิดเปิด
แล้ว
ติดขนตาติดขนตา
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่อ่ะโอเคอ่ะต่อ
นิดนึงนิดนึงโอเค
โอเค
ฮะแล้วก็คราวนี้เนี่ยอ๋อผมปิดหน้าอกอ่ะ
ค่ะ โอเคปิดไว้
คืออย่างนี้ค่ะ แล้วก็คือว่า
ค่ะ
เราก็เริ่มพอตอนนั้นเนี่ยบริตนี่เดบิวต์อัลบั้มออกมาแล้วเราก็เริ่มเป็นเด็กที่กำลังจะเริ่มโตอ่ะ
อือหือ
ครับผม
เริ่มฟังเพลงสากลเรียกว่าเริ่มมีความกากกันมีความแบบแล้วเราก็ต้องการหาคนที่เป็น
ค่ะ
role model ของเราเป็น เหมือนไอคอนของเราอย่างเงี้ยแล้วบริตนี่ก็มาพอดีแล้วตอนนั้นก็คือเธอก็เป็น
ค่ะ
first pop princess
ค่ะ
อ่า
นะฮะก็คือเป็นศิลปิน เป็นที่เป็นแบบเป็นเจ้าหญิงวงการเพลงป๊อปอะไรเงี้ยแล้วภาพลักษณ์ของเธอที่เป็นสาวอเมริกันแก่นเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเรามันเป็น
อืม กันเฟี้ยว
first impression ของเราพอเห็นแล้วเนี่ยใช่เลย
ซึ่งตอนนั้นเอิร์ธอยู่มหนึ่ง
มหนึ่ง
แล้วแม็กกี้ล่ะคะ
เออหนูเริ่มติดตามบริตนี่ตั้งแต่อัลบั้มที่3ค่ะอัลบั้มชื่อบริตนี่เลย
อืม ค่ะ
คือเราเห็นเพลง
อืม
MV I'm Slave for You แล้วอุ๊ยสวยจังเลยผู้หญิงคนนี้เราอยาก โชว์อย่างนี้ด้วยอยากเต้นเหมือนเขาได้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราอยู่ชั้นไหนอะคะ
หนู
จำได้ไหม
I'm Slave for You จะม.1ม.2ค่ะแต่ก็
อ
เมื่อ
คือ
ืม
กี้นี่ไม่แน่ใจว่าแม็กกี้เนี่ยออกมาเป็นบริตนี่หรือว่าเดินแบบ Victoria's Secret อยู่
เออใช่ฮะ
เพราะว่ามัน
ตกใจเหมือนกันฮะ
คล้ายคลึงมาก มันมีกลิ่นอายของ
<laughs>
Victoria's Secret อยู่ด้วย รู้ตัวป่ะ รู้ตัวไหม เออ ถ้ามีปีกอีกนิดนึงนี่คือบินมาแล้วนะฮะ
ใช่เลยใช่ไหมฮะ
เออโอเค ทั้งคู่ชอบบริตนี่ตั้งแต่เด็ก วันนี้คอนเสิร์ตใหญ่ ดูทั้งสองรอบหรือเปล่าฮะพรุ่งนี้กับ
หนึ่งสองรอบค่ะ
สองรอบกี่รอบ
ดูรอบวันนี้ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ได้ดูที่ไหนฮะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยดูมาก่อนก็คือดู
ครับ
อ๋อ
ใน Blu-ray ดูใน DVD ดูใน
เออ
YouTube
พี่นึกว่าคุณต้องบินไปดูมาแล้ว
ไม่ตอนนั้นบินไปเวกัสแล้วพี่ แต่พอบินไปไม่ได้ดูค่ะ ไปโยกสล็อตค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไปแล้วมันจองไม่ทันพี่คือตอนนั้นเรายังไม่รู้วิธีการจองก็คือไปถึงแล้วเราก็แบบบัตรโซเอาหมดอะไรอย่างเงี้ย
เออ บริตนี่เขาจะมีโชว์ประจำเขาเรียกว่าเป็นโชว์ประจำเลยของลาสเวกัสแล้วอยู่เป็นเดือนเลยนะอยู่ประมาณกี่ปีแล้วตอนนี้
2 ปีแล้ว
โอ้ใช่นานแล้วก็คือเซ็นยาวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่ช่วงนี้ก็เหมือนเป็นช่วงพักที่เข้ามาไทย
ครับ อ่ะมาเมืองไทยครั้งนี้แน่นอนวันนี้คุณจะได้มีโอกาส Meet and greet ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาให้ทำอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เขาก็นัดให้ไปเจอที
เจอที่นู่นนะคะที่เมืองทองธานี
่นู่นประมาณ
ครับ
6 โมงเย็น
ค่ะ
ประตู 3
นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วบริตนี่จะออกมาจากประตู3หรือว่า
ไม่รู้หนูก็ตื่นเต้นอยู่ไม่รู้จะเจอได้ยังไง
<laughs> ผมว่าเขาจะพาคุณเข้าไป แล้วก็มีการถ่ายภาพเขาบอกมาว่าได้ถ่ายกี่วิ
หนึ่งน่าจะหนึ่งแชะค่ะ
หนึ่งแชะ
ใช่
หนึ่งแชะคือเขา
ครั้งเดียว
เตรียม
ก็จะมีกฎเขาก็จะพาห้าวันนี้จะเป็น5คนใช่ไหมคะที่เป็นผู้ชนะที่
ท่า เออเออ
Meet and greet ได้เนี่ยก็คือมีหนูแล้วก็มีน้องด้วยแม็กกี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะพาเข้าไปแล้วก็ไปประชิดตัวบริตนี่แล้วแต่ละคนน่าจะมีเวลาประมาณ 30 วิ
โอ
30 วิต่อห้นึ่งคน
ถ้าเกิดตามกฎของการ Meet and greet
อ๋
ค่ะ
ที่เวกัสเนี้ย
แล้วเรา
อ
มีเวลาถ่ายภาพหนึ่งแชะ
มีการ
ซ้อมไหมยัง
30 วินาที
เตรียมตัวอะไรไปบ้าง
โหไปที่จะไปหาบริตนี่วันนี้เหรอคะ
ใช่
แต่งหญิงค่ะแต่งเป็นบริตนี่แบบ
แต่งหญิง
เออ
นี้เลยเอาไป
ชุดนี้เลยไหมฮะ
ไม่เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเป็นชุดไหน
เดี๋ยว Oops I Did It Again ที่เป็นชุดสีหนังสีแดงใน
ก็คือสีแดง
โอ้โห
นั้นที่บริตนี่เห็น
โอ้โห
ก้าวผมไหมก้าวผมไหมฮะก้าวผมกล้าวผมไหม
จะได้บริตนี่ได้จำได้ ค่ะ กล้าวค่ะเหมือนเป๊ะทุกอย่างคือไปหาบริตนี่แต่ว่าคงจะไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่า
เหมือนเป๊ะเลย
30 วินาทีมันสั้นมาก
แล้ว
ครับ
พูดไปเดี๋ยวอด
มันคงจะตื่นเต้นด้วยเนาะ
ใช่ก็คือไปก็แบบ ไปกอดไปอะไรถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่มีประโยคที่เตรียมเอาไว้ก่อนแล้วว่าเจอบริตนี่หรือว่าเจอคุณแม่ที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจะพูดอะไรกับเขาเป็นประโยคแรก
Oh my god ต้องเรียนแบบ
<laughs>
Oh my god
Oh my god
Oh my god
แม็กกี้ล่ะฮะแม็กกี้จะพูดอะไรกับบริตนี่
จะบอกว่า I love you
I love you
I love you.
เอ อ
อืม
นี่
เห็นว่ามีใครนะที่ไปจอง จองตั๋วคือไปนอนตั้งแต่ตีหนึ่ง
หนู
มีไหมคะ เออเหรอเป็นไงเล่าสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีหนึ่งพี่ธัญญาหนูไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งค่ะ
กี่โมง ฮะทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง
ใช่
หนึ่ง
ของวันนี้สมมุติว่าเขาให้จองวันพรุ่งนี้อย่างนี้ฮะ
คือ ใช่สมมติจองวันพรุ่งนี้เนี่ย10 โมงใช่ไหมคะ
นี่ไงมีภาพประกอบ
ค่ะ
เริ่มอะไร
ครับ
โอ้ย
เริ่มเปิดซื้อขายบัตรตอน10
มีภาพประกอบ
แล้ว
ที่ไหนเออ
โมง
ทำไมไม่แต่งตัวแบบนี้ไปต่อแถว
ที่ไหน เออที่ไหน ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ M Theater ค่ะที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์สาขา
โอ้โห
M Theater ก็คือหนู้ไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของคืนก่อน
โอ ย
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็แบบไปนั่งนั่งนอนนอนๆแบบซื้อขนมนมเนยไปกิน
ค่ะ
แล้วก็เปิดเพลงบริตนี่ค่ะแล้วก็
คนแรกเลยป่ะเนี่ย
คนแรกคิวแรกค่ะ ไม่มีใครกล้ามาค่ะ
โอ้โห
เออขนาดพี่ที่คือหนูไปตั้งแต่พี่ที่ไทยทิเก็ตอ่ะเขายังไม่ออกจากงานคือยังไม่หมดงานวันนั้นน่ะ
อาๆ อ
ครับ
แล้วหนูก็
าๆๆๆ
เลิศอ่ะ
ไปแล้วนางก็บอกว่าวันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
แสดงว่าใจรักมากคือ
ใจรัก
ใช
เรากลัวว่าเราจะไม่ได้ใช่ไหม
มากกลัว่พลาด
กลัวคือเราต้องได้คิวแรกเท่านั้นค่ะ เพราะว่าการจองเนี่ยเราก็อยากจะได้ที่ที่ดีที่สุด คือจะต้องอยู่ชิดเวทีที่สุดและต้องตรงกลางเท่านั้น
อา โอ้โฮ
ได้อย่างที่ต้องการ
ได้ค่ะ
โอ้โห
โอเคมา
สุดยอดมาก
เอิร์ธเนี่ยนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้รางวัลออสการ์แต่แม็กกี้เนี่ยเป็น
อ่า
beauty consultant เป็นทั้งนักแสดงอิสระ นางโชว์โกอินเตอร์เคยโชว์ที่จีนไต้หวันมาเก๊าคือไปดูคอนเสิร์ตบริตนี่มาก่อนที่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นบริตนี่เขาเริ่มโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรก
ครับ
อ๋อ
ก็เลยไปดูที่ญี่ปุ่นวันแรกเลยที่
งั้นคุณก็รู้หมดแล้ว rundown ว่าเขาจะเล่นอะไรบ้าง่
ใช
อ๋
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือแฟนตัวจริงของบริตนี่สองคนที่
อ ตัวจริงทั้งสองคนเลย
ไปประกวดไปแข่งเขากติกาคือต้อง lip sync ให้เหมือน
lip sync ค่ะเขาบอก lip sync
ค่ะ ท่า
อื้อฮือ
แล้วก็มีเพลงหกเพลงกำหนดมาให้เรา
เต้นทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเราชอบบริตนี่มากขนาดนี้ลงทุนกันขนาดเนี้ยที่บ้านหรือเพื่อนๆหรือญาติญาติพ่อแม่มีใครว่าหรือวิจารณ์เราบ้างไหมอะคะ
สุดยอดมาก
คุณแม่ไม่ว่าค่ะเพราะคุณแม่ไม่รู้ค่ะ
คุณแม่ไม่รู้เหรอครับ
อ้าว <laughs> คุณแม่
คุณแม่
<laughs> คุณแม่
แต่วันนี้คุณแม่
ไม่รู้ว่าเราแต่ง
ไม่รู้
คงรู้
หญิง
คุณแม่
แล้วล่ะ
ได้
น่าจะรู้แล้วล่ะครับตอนนี้
อะไรนะฮะ
วันนี้คงรู้แล้วล่ะ
อืมก็ <laughs> ไม่หรอกว่าเพื่อนๆเราทุกคนนะสนับสนุนมา
ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าต้องบอกเลยว่าเออไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวเรามีเพื่อนที่สนับสนุนที่ให้กำลังใจแล้วก็แบบชุดอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนชื่อบอลเป็นดีไซเนอร์ที่ทำชุดให้นิวจิ๋ว
ครับ
อ๋
ครับ
ก็เราก็คอนเสิร์ตของแกรมศิลปินแก
อ
อ่า
รมมี่เป็นคนทำชุดให้ทุกชุด
ครับ
นะคะแล้วก็มีช่างแต่งหน้าช่างผมที่แบบเป็นเพื่อนๆฝูงๆกันนะคอยช่วยคอยแต่งที่แบบแปลงโฉมมาจนเรากลายเป็นบริตนีย์สเปียร์มาดามทุสโซแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม
เอ
โอ้โฮ
ปกติแล้วเนี่ย สำหรับเอิร์ธที่ทำอะไรครับทุกวันนี้
อเป็นนักวิจารณ์ภาพยนตร์
ครับ
ฮะแล้วก็ทำorganizer
อืม
นะฮะก็ทำแบบพวกงานแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยเป็น project manager
โอ้ยอย่างนี้ก็เข้าทางเลยสิโชว์บริตนี่อย่างเงี้ย
อ๋อ เข้าทาง
ใช่เราก็ไปดูเพื่อจริงๆอ่ะการดูโชว์แบบที่เป็น world class แบบเนี้ยมันก็ช่วยในแง่ของการทำงานของเราด้วย คือมันเป็น inspiration ของเรา
อ๋อ
เราไปดูโชว์ระดับโลกว่าเฮ้ยเขาทำยังไงแสงสีไฟอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเอามาทำงานเราก็สามารถเอามาเป็น inspiration เอามาใช้ในการแบบทำงานโชว์ทำอะไรอย่างเงี้ยได้อะฮะพี่
อื
เอาละเย็นนี้
ค่ะ
ม
Britney Spears นะฮะ Live in Bangkok ตอนเย็นนี้ที่ Impact Arena นะครับทั้งคู่ซื้อบัตร 12,000 บาท
สองรอบเหรอครับ
ทั้ง 2รอบ
โอ้โฮ
นะครับ จัดเต็มเลย
จัดเต็มค่ะต้องดูแม่ให้ใกล้ที่สุด
จัดเต็มแล้วมีคนบอกไหมว่ามันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าเพราะว่าดูรอบ
เขามาเกี้ย
โอ้ยแต่
เดียวก็น่าจะพอแล้วอย่างเงี้ย
บริตนี่นะคุณ
เราก็ลงทุนนะแล้วก็ทุ่มนะเก่ง
แล้วมีคนว่าเราไหมว่าเราสิ้นเปลืองจัง
12,000 บาท 2รอบ
เพื่อนก็เข้าใจเพื่อนก็
เลย
รู้ว่าเราชอบมาตั้งแต่เด็กเพื่อน
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่สนิทเขาก็
ครับ
ที่บ้านล่ะคะที่บ้านหรือไม่รู้เหมือนกัน
เต็มที่ ไม่ได้รบกวนที่บ้านเลย
อ๋อที่บ้านก็เห็นลูก happy ก็โอเค
happy
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเย็นนี้
ครับผม
ฝากหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่จะได้มีโอกาสเจอคุณกับบริตนี่จะบอกเขาว่าอะไร
ถ้าเจอบริทนี่ก็แบบ I love you you my icon you my inspiration อะไรเงี้ยก็พูดไปแต่คงไม่ได้พูดขนาดนี้หรอกค่ะ
กลัวหมดเวลากลัวไม่ได้ถ่ายรูป
พูดกลัวหมดเวลา
แต่เรามั่นใจนะเขาจะพูดว่า
ครับผม Thank you
ชีจะพูดว่า thank you หรอ cool cool
ใช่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 
cool แค่ชีพูดได้แค่เนี้ยพูดตามโปรแกรมค่ะ
เดี๋ยว ก่อนจากกันไปวันนี้ขอสักคนละหนึ่ง pose ได้ไหมฮะขอแบบบริตนี่ pose สักหนึ่ง pose ก่อนที่เราจะจากกันไปทั้งเอิร์ธออสการ์แล้วก็น้องแม็กกี้เลย
อ่ะ
พร้อมกันเลยปะ
ได้ครับผม
พร้อมเลยจัด
มาลูกมา
อ่ะมาถือไม้ให้
เลย
ตรงไหนมาลูก
โอเค Britney Spears
One
pose please
two three โอ้โหดูแรงมาก <laughs> ขอบคุณเอิร์ธออสการ์กับน้องแม็กกี้คร
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ